กลับมาอีกครั้งอันตรายไม่ควรมองข้ามโควิดสายพันธุ์ใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แพร่ระบาดรวดเร็วกว่าเดิมกำลังลุกลามในหลายประเทศรวมถึงประเทศไทยแม้อาการในผู้ป่วยทั่วไปอาจไม่รุนแรงแต่กลุ่มเสี่ยงต้องระวังเป็นพิเศษอาการสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามไข้สูงหรือหนาวสั่นสะท้านไอไม่หยุดต่อเนื่องเกินหนึ่งชั่วโมงหายใจเหนื่อยล้าอึดอัดแน่นอกปวดศีรษะหนักราวกับโดนบีบแน่นกลุ่มเสี่ยงที่ต้องระวังหากติดเชื้ออาจมีอาการรุนแรงผู้สูงวัยอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปหญิงตั้งครรภ์ที่ต้องใส่ใจดูแลเป็นพิเศษผู้ป่วยเรื้อรังที่ร่างกายอ่อนแรงอย่านิ่งนอนใจหากมีอาการควรรีบตรวจรีบรักษาเพื่อลดการแพร่กระจายและป้องกันอาการรุนแรงที่อาจตามมาวิธีป้องกันง่ายๆที่คุณทำได้ล้างมือให้บ่อยด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์สวมหน้ากากเมื่ออยู่ในที่ชุมชนตรวจ เอ ที เค เมื่อมีอาการผิดปกติอย่าลืมวัคซีนยังคงสำคัญด้วยรักและห่วงใยจากเทศบาล Nakorntrang เราขอเป็นกำลังใจและขอให้ทุกท่านปลอดภัยไปด้วยกัน